สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนะคะนางสาววิรตาเสียนนท์ค่ะ
ดิฉันนางสาวปิยดาสีเทาค่ะ
ดิฉันนางสาวหิรัญญาคงนาคค่ะ
ดิฉันนางสาวสุบังษาสารสุขค่ะ
ดิฉันนางสาวกัญญาณัฐเอี่ยมแจ้งค่ะ
พวกเรานะคะเป็นนักศึกษาสาขาอาชีวอนามัยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาตามล่าหาร้านอาหารนะคะ ที่มีสัญลักษณ์ Clean Food Good Taste กันค่ะ
ไปกันเลย
ไป ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านยำแซ่บนะคะ ตรงฟู้ดคอร์ทนะคะ อยุธยาศิลปาค่ะ คุณป้าสวัสดีค่ะ คุณป้าชื่ออะไรคะ
สุมาลีทองเอมค่ะ
ค่ะ คุณป้าเปิดร้านนี้มานานแล้วหรือยังคะ
เปิดมา19 ปีแล้วจ้ะ
ค่ะ ก่อนเปิดร้านเนี้ยนะคะ คุณป้าเคยเปิดร้านอะไรอาหารอะไรมาก่อนไหม
อ๋อจะเป็นอาหารตามสั่ง แล้วก็เป็นยำเป็นส้มตำอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ค่ะ
ปกติ
อะไรคือจุดเด่นของร้าน
ยำมาม่าจ้ะขายดี
อ๋อยำมาม่าใช่ไหมคะ
และกลุ่มคนกลุ่มไหนคะที่จะมาซื้อ
ก็จะเป็นวัยรุ่นนักศึกษาวัยกลางคนแล้วก็สูงอายุทั่วไปเด็กๆกินได้หมด
ค่ะ
แล้วอะไรคือจุดเด่นของร้านคะที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจในคุณภาพของ
ก็คืออาหารสดสะอาดแล้วก็อร่อยตามใจรสชาติแบบว่าลูกค้าจะกินรสชาติอะไรเราสามารถทำได้
แล้วทางร้านมีวิธีการจัดเก็บวัตถุดิบให้สะอาดยังไงบ้างเหรอคะ
ของสด ก็คือจะเน้นย้ำคือเวลาแบบเราซื้อของมาก็จะซื้อแบบพอดีวันต่อวันถ้าเป็นของสดแต่ถ้าเป็นผักก็เก็บแช่ถังน้ำแข็งไว้ ล้างให้สะอาดแล้วก็มาแช่
แล้วคุณป้ามีวิธีในการแนะนำเพื่อนร่วมอาชีพให้รักษามาตรฐานเรื่องความสะอาดและก็คุณภาพไหมคะ
ก็คือว่าให้ขายแบบว่าเวลาซื้อวัตถุดิบมาก็คือวัตถุดิบที่ลูกค้าชอบกินอะไรเงี้ยเราก็เพิ่มขึ้นอันไหนที่เราแบบว่าลูกค้าไม่ชอบเราก็ลดลงเพื่อป้องกันแบบว่าการเสียกันอะไรเงี้ย คุณภาพอาหารมันจะได้ดีไม่เสียไม่เสียหายเราด้วยแล้วก็ลูกค้าทำไปก็สุขภาพดีไม่ท้องเสียไม่
คุณป้าเนี่ยได้ป้าย Clean Food Good Taste มาได้ยังไงเหรอคะ
อ๋อจะมีคนมาตรวจ มาตรฐานทุกปีค่ะความสะอาดได้รับความสะอาดเขาก็จะได้ใบอนุญาตขึ้นมา
แต่ถ้าไม่สะอาดก็คือ
ปีต่อปี ไม่สะอาดก็โดนตัดเขาก็จะไม่ให้ป้ายก็ไม่ได้ขายด้วย
ไม่สะอาดก็ อ๋อ อ๋อค่ะ
<laughs> ใช่
ค่ะค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ร้านคุณป้าสุมาลีนะคะ เมนูเด็ดร้านนี้คือยำมาม่าเราไปสั่งกันดีกว่า หนูเอายำมาม่า
ได้จ้า เอาไม่เผ็ดจ้ะลูก เอาเผ็ดหรือไม่เผ็ดจ๊ะ
เอาปานกลางค่ะ
ว้าว ได้แล้วนะคะยำมาม่านะคะร้านเมนูเด็ดจากทางร้านนะคะ มาเรามาลองชิมกันดีกว่าไหมบีมนะ เอาบีมชิมกัน
อร่อยไหมเพลง
อืมอร่อยนะแซ่บอะ
อร่อย
มาอุดหนุนคุณป้าสุมาลีร้านยำแซ่บได้ที่ฟู้ดคอร์ทชั้น2ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คนะคะ รับรองว่าอร่อยสดมากเลยค่ะ มาชิมกันเยอะนะคะ ว้าว